สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็มามีข่าวดีนะคะของแอควีซ่านะคะมาบอกทุกคนนะคะก็คือมีประเทศที่ลงชื่อรับรองเซ็นสัญญากับแอควีซ่าแล้วนะคะก็คือประเทศเวียดนามนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาฟังรายละเอียดนะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะค่ะ ทุกคนมารายละเอียดกันเลยนะคะ ก็คือ ข่าวเขาบอกมาข่าวที่จริงออกมา2วันแล้วนะคะ แต่สาวอีสานเพิ่งจะได้มีเวลาเช็คข่าวก็เลยรีบมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็คือเวียดนามน่ะเขาเซ็นตกลงนะคะที่จะเข้าร่วมวีซ่าแอควีซ่านะคะกับออสเตรเลียนะคะ แต่ก็ยังไม่มีรายงานว่าจะมีจำนวนกี่คนนะคะ รับคนงานเข้ามากี่คน แล้วก็จะเข้ามาถึงเมื่อไหร่นะคะ ก็ยังไม่มีคำตอบตอนนี้นะคะ แต่แค่บอกไปว่าโอเคเวียดนามเซ็นสัญญาแล้วนะคะค่ะ แล้วก็สาเหตุที่คิดว่านะคะเวียดนามตกลงก็คือเวียดนามกับออสเตรเลียนะคะ ทุกคนมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาโดยตลอดนะคะ ก็คือตั้งแต่นานแล้วแหละตั้งแต่2ปี 1060 นะคะ ปีของฝรั่งนะคะตั้งแต่สมัยที่เวียดนาม War นะคะ ก็คือเขาจะมีคนเวียดนามอพยพหนีสงครามนะคะ เข้ามาอยู่ในออสเตรเลีย แล้วเขาตั้งรกรากอยู่ที่ออสเตรเลีย แล้วก็ค่อยๆทยอยพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ อพยพมาอยู่ออสเตรเลียตอนนี้นะคะ ก็คือมีคนเวียดนามอยู่ในออสเตรเลียเยอะมากนะคะ ก็คือประเทศที่แรกที่มีเวียดนามเยอะที่สุดก็คือเวียดนามนะคะ แล้วยังไงอะอธิบายง่ายๆก็คือถ้าบอกว่าคนเวียดนามอยู่ที่ไหนเยอะที่สุด อันดับหนึ่งคือเวียดนามนะคะ อันดับที่สองคือออสเตรเลียค่ะ ก็คือมีคนเวียดนามอยู่ในออสเตรเลียเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขามีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน แล้วก็เขามีโอกาสได้พูดคุยกันก็จะง่ายง่ายง่ายขึ้นนะคะ ง่ายกว่า แล้วก็บอกเลยว่าคนเวียดนามนะคะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ คิดว่าเขาคงไม่จำกัดถึง4นะคะ เพราะว่า คนงานก็คือยังไงอะ คนงานที่ทำงานที่เดียวกันกับสาวอีสานนะคะ ที่เก็บผักนะคะ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะทุกคน พูดภาษาเวียดนามอย่างเดียวนะคะ เขาจะพูดภาษาบ้านเขา แล้วผู้จัดการฟาร์มที่สาวอีสานไปเก็บผักก็เป็นคนเวียดนาม แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้แต่ไม่เก่งนะคะ กล้าพูดเลยแหละ สาวอีสานกล้าพูดเลยว่าเขาพูดไม่เก่ง เอาจริงๆ ไม่ได้เข้าข้างตัวเอง ไม่เก่งเท่าตัวสาวอีสาน แต่คือเขารู้จักวิธีทำการเกษตรอะไรอย่างนี้ แล้วก็คนงานในฟาร์มที่ทำก็คือเหมือนพนักงานเก็บผักมี 30 คน 20 คนเป็นเวียดนาม แล้ว 10 คนเป็นคนไทยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้สาวอีสานเข้าใจว่าโอเค สาเหตุที่เวียดนาม แล้วก็รัฐบาลออสเตรเลียคุยกับเวียดนามก่อน เพราะเขามีประชากรที่นี่เยอะนะคะ แล้วเหมือนคนเวียดนามมาทำงานที่นี่นะคะ คือเขารู้แหละ รัฐบาลก็รู้แหละ ถ้าเข้ามาก็คือฟาร์มที่สมัครไปกับรัฐบาลนะคะ สมัครแอคไปกับรัฐบาลออสเตรเลีย ส่วนมากจะเป็นฟาร์มที่ใช้ภาษาเวียดนาม แล้วก็มีคนเวียดนามเป็นผู้จัดการหรือคนทำงานส่วนมากในฟาร์มเป็นเวียดนามอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องสื่อสารเรื่องใช้ภาษานะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่านะคะ สาเหตุหลักๆที่รัฐบาลออสเตรเลียนะคะ เริ่มคุยกับเวียดนามประเทศแรกแล้วเวียดนามยอมตกลงนะคะ ก็คือสาเหตุนี้เลยหลักๆ แล้วเราก็จะมารอดูว่ารัฐบาลออสเตรเลียจะยอมอะลุ่มอล่วยนะคะ ไม่ต้องเคร่งครัดเรื่องภาษากับประเทศไทยเหมือนเวียดนามไหม เรามารอลุ้นกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวให้ทุกคนรู้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาความรู้มาฝากว่าทำไมถึงเวียดนามเป็นประเทศแรกนะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์นะคะ คลิปนี้สาวอีสานก็มาแบบสั้นๆเร็วๆ เพื่อให้แค่มาให้เหตุผล อธิบายเหตุผลคร่าวๆที่ตัวสาวอีสานเองเข้าใจนะคะ แล้วก็จากแหล่งข่าวด้วย จากที่เราฟังจากนู่นนี่นั่นมา แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวอีสานด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นเหมือนให้คนอื่นๆเขาได้รู้ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ